เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะกลับมาลุย กับ mission เดิมนะครับผมโดยคราวนี้นะครับผมเงื่อนไขนะผมนั่นคือจะต้องมีตัวละครที่อยู่ใน category Target Goku นะก็พวกที่แบบ เขาเรียกว่านะ เป้าหมายคือโกคูอ่ะแคทหาอะไรมันก็ไม่รู้นะก็ผมก็เตรียมทีมมาแล้วนะครับก็โอ้โหพอดีเลยผมกำลังอยากจะ ได้ เจ้าหมายเลข10 double 17นะแต่พอดีว่า เจ้าหมายเลข13เนี่ยมันเพิ่งได้รับการ EZA นะครับผมก็อยากจะขอ test ในส่วนของ damage ดาวลุงสักหน่อยกับตัวของเรานะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับผมเนาะถือว่าได้มีการทดสอบพลัง damage ไปเลยเนี่ยแล้วก็บางตัวที่แบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้อย่างเช่นตัวนี้ก็น่าจะไม่ใช่แน่อะไรแต่ผมใช้แน่ๆ <laughs> คือแบบเปิดมาตั้งแต่เปิดมาไม่เคยใช้เลยนะก็เลยอยากจะหยิบมาใช้ครับเพราะว่ามันอยู่ใน cat target โกคูด้วยเนาะก็มาเดี๋ยวนี้เราไปลุยกันทีมที่ผมจัดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปบู๊กันเลยนะครับดูซิว่าด่านนี้จะยากขนาดไหนไปครับผม ผมว่ามันไม่ยากนะแต่มันมีเงื่อนไขบางอันเว้ยที่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะฮะว่ามันต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปรับ damage ดูไหมโอ้โหโคตรแรงเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้นะไอ้รับ damage นี่คืออะไร อันนี้คือเสร็จเซลล์เราจะออกมาแปลงร่างเลยปะ <laughs> ไอ้ <laughs> เซลล์ออกมาแปลงร่างเลยเพื่อน <laughs> ใครมี step นี้นะครับแล้วก็เห็นว่าเซลล์ อยู่ในตำแหน่งแรกนะครับ ก็ <laughs> สามารถใช้ step ขี้โกงนี้ได้นะครับผมมา ลุย นะครับ ผมดีดเซลล์ไปข้างหลังเลยแล้วกันนะผมอยากโอ้โหแต่อันนี้มันโดนหนักว่ะ โอ้ย มันโดนหนักจังนะเพื่อน ผมเชื่อวันไหวนะ เชื่อนะ มีศรัทธานะเว้ยว่าเองไหว ไป หมายเลข3ดูดิ 3,100,000ครับ เปี้ยงลงไป โอ้โหยิงมาเลยยิงมาเลยเบจิต้าอยากลองมานานแล้ว ยิงไม่เข้าไปไง ยิงไม่เข้านะครับป่าเบ 2,400,000นะสำหรับตัวฟรีโอเคเว้ย โอ้โหเหลือเชื่อนะครับผมเพิ่งเคยเห็นทำให้ตาย คือตัวมันนานแล้วนะผมเคยเห็นทำให้ตายนี่แหละโอ้โหดูดิเพื่อนๆคิดว่าเก่าไม่เก่าอ่ะโอ้โห เพิ่งเคยเห็นทำให้ตายนี่แหละ ไปก่อนเลยเบจิต้ามึงตัวแรก มาอยู่ต่อหน้าพี่เซลผมบอกเลยว่าไม่เหลือครับ เอ้ามันไม่ลิงก์กับใครเลยเหรอโอ้โหเอามาทำไมวะเนี่ยแล้วกูเอามึงมาทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ บ้าไปแล้ว ไอ้ลุย สี่หลาหู แรงนะถึงว่า EZA มาแรงนะเพื่อน อย่าลืมนะอันนี้คือแค่ร่างแรกนะครับ ยังแปลงร่างได้อีกนะผมว่าแม่งแรงนะเว้ย ใช้ได้สำหรับผมใช้ได้เลยนะฮะ มา ไปรับ damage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  โหลิงก์ไม่ดีเลยอะต้องลิงก์กับพวกนี้ปะพอๆกันเลยครับแต่รู้สึกมันจะลิงก์ดีกว่านะดูดิขึ้นไป400,000เลย อู้ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเว้ย มา ไปครับ ไปของจริงอันเนี้ย แรงจัด4,800,000 เปี้ยงเลย อู้ damage เอาเรื่อง ถือว่าทีมนี้พังอาจขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมจะต้องเอามันไปลองกับด่านอื่นๆอีกแล้วผมว่ามันน่าจะกลับมาเกิดอะทีมพวก Android ทีมพวก Target Goku อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าทีม Android แบบว่าเหมือนกำลังมานะช่วงนี้กำลังมา ไปครับ เหมือนเดิมนะ เราจะยังคง step เดิมนะครับกระทืบโกคูครับ โกคูแท้งไหวอยู่แล้วนะฮะไม่ได้โกคูดิโกคูมันโดนอยู่แล้วโอ้โหแต่แบบเราไปยิงสีเขียวอย่างนั้นนะหรือ ปิกาโลไป แล้วก็เซลจากการโกคูไป แล้วเราไปยิงสีเขียวอีกให้ตายเหอะ อุ้ย สะใจโอ้ย <laughs> EZA มาดี โดนไปดิ โดนไปดิ ไปครับไม่น้อยหน้าครับเซฟบอกกูก็ไม่น้อยหน้า ไป โอ้ยเซลล์เอาเรื่องนะ5 ล้านเลย มันลิงก์ดีด้วยผมว่ามันอยู่กับเซลล์สีม่วงไง อุ้ยเอาตายเลยวะเนี่ยเพื่อน โอ้โหของจริง <laughs> 1.7 ล้าน <laughs> ของจริงตัวนี้17 ล้านเนี่ยไม่ใช่1.7 ล้าน แตก <laughs> แตกแน่นอนตกลงเรามา โชว์พลังใครวะเนี่ย โคตรแรงมาเลยมาเลยโกคูเหงือก มา ไปดิ มาดิ ก็มาดิครับ โอ้โหมึงไม่ลิงก์อะไรใครเลยเหรอชีวิตนี้กะไม่ลิงก์ใครเลยแต่ช่างหัวมันนะฮะเราไม่สนใจครับเราไปเลย ว่าไหวสบายไหวชิวใช้คำนี้เลยเพื่อนไหวชิว มาดิ แน่จริง เอา ทำให้ตายมาดิโอ้7 ล้าน 3โอ้แรง โอ้แรงมากนะเพื่อน อุ้ย นี่ผมปลดเส้นทางเดียวเองนะ ลิงก์ก็แบบยังอัพไม่ได้เต็มนะแต่แรงมากเลยอะ เอามา ไม่เข้าหรอกผมบอกเลย ถ้าเข้าก็เกินเพื่อน <laughs> โอ้โหเอาเรื่อง แรงโคตรแรงเลยว่ะหรือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเจอโกคูด้วยแหละ เนาะ เพื่อถือว่า damage รุนแรงมากกันนะ ใช้ได้นะ EZA มาโอเคมีที่ยืนอย่างนี้มีที่ยืนในคือตัวร้ายสีฟ้าผมว่าตัวนี้ได้ใช้แน่นอนครับที่ยังไงมันก็ต้องใช้เว้ย <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะฮะยังไงก็ต้องใช้ครับ ตัวร้ายสีฟ้าไม่ค่อยมีนะอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะฮะ อันนี้บอกเลยนะครับแล้วก็คือ มันเป็นตัวที่ boost แรงอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะ มียกเลิกการ์ดนะมีตีซ้ำตีเบิ้ล ติด cri เมื่อเจอมีโอกาสติด cri เมื่อเจอกับซูเปอร์ไซย่านะครับแล้วยิ่งเจอกับโกคูอีก damage มันก็ยิ่งบวกนะฮะเอาง่ายคือมันเกิดมาเพื่อฆ่าโกคูครับ นะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราเจอบอสที่เป็นโกคูใส่ไปเลยครับมันแบบ กระทืบโกคูยับเลยอ่ะผมใช้คำนี้เลยนะ <laughs> แค่ว่ามันเกิดมาเพื่อฆ่าโกคูเลยครับ คือเจอคนที่ชื่อโกคูเมื่อไหร่ขอให้บอกครับเข้าไปลุยคำนี้เลยเข้าไปลุย ไปครับมาดูเท่าไหร่ครับดาวรุ้งของเพื่อนครับมาดูครับ10 ล้านไหมไม่ถึงแน่แหม แต่ก็โอเคนะ damage ก็ไล่ๆกันนะถ้ามีตัว sup หน่อยก็ประมาณ8 ล้านกว่าโคตรแรง คือถ้ามี damage มีตัว sup แบบผมว่าพุ่งไปได้กว่านี้อีก แต่แค่นี้สำหรับผมถือว่าโอเคแล้วครับถือว่าแรงมากๆแล้วคือถ้าไม่เจอโกคูหรอมันจะเสียในส่วนของ damage ไปอีก100 นึงแต่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาว่ะว่า damage มันก็วิ่งอยู่ประมาณ5 ล้าน6 ล้านมันก็ยังแรงอยู่นะ ในมุมมองผมอะนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ โอเคแหละ ใช้ได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างตอบโจทย์กับตัวร้ายสีฟ้าที่ต้องบอกเลยว่าในยุคสมัยเนี้ย ตัวร้ายสีฟ้าเรา แม่งน้อยจริงๆฮะ อ๋อเนี่ยอันเก่าที่ผมยังไม่ผ่านแม่งเอ้ยมันคืออะไรวะอันเนี้ยที่เหมือนมันต้องเจอกับฟิวชั่น13อ่ะทำไงมันถึงจะเจอถ้าเพื่อนๆรู้ที่เจอบอกผมด้วยนะ ผมไปลงหลายครั้งแล้วมันก็ไม่เจออ่ะบ้าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทีมอีกทีหนึ่งนะครับผมทีมที่ใช้ผ่านนะครับผมก็ด่ามันไม่ง่ายอ่ะด่ามันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าปีใหม่มันเป็นโกคูแบบมังกรใช่ไหมเดี๋ยวมันคงอัปเดตมาเรื่อยๆอ่ะผมมองว่าทีม target โกคูก็เป็นการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งเป็น Android ด้วยไอ้พวก Android อะไรทั้งหลายเนี่ยมัน เป้าหมายเพื่อกระทืบโกคูอยู่แล้วนะครับสามารถจัดทีมได้หลากหลายมากนะครับบอกตรงเลยว่า สามารถจัดทีมได้หลากหลายแล้วก็ EZA มาค่อนข้างประทับใจนะครับผมเนาะเดี๋ยวคงเอาไป test กว่านี้แต่ เรื่อง damage first impression อะ damage อะโอ้โห แรงนะครับยิ่งเจอโกคูอะไรเงี้ยยิ่งแรงถึงไม่เจอโกคูผมก็ยังแรงอยู่เป็นตัวที่ EZA มาแล้วใช้ได้เลยเนี่ยผมก็ไม่ได้มาต้องบอกว่าไม่ได้มารีวิวอะไรละเอียดมากนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะรีวิวเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยอยากรีวิวตัวละครแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วนะเหมือนกับแต่ก่อนแล้วเนาะนอกจากจะเป็นตัวที่แบบ ผมแบบสนใจจริงๆนะเพราะว่าถ้าจะรีวิวจริงผมคงแบบอยาก test คือถ้าเกิดผมทำรีวิวผมต้อง test หลายอย่างอะมา test แค่ด่านนี้แล้วก็บอกว่ามันดีคงไม่ได้เนาะเพราะว่าจริงๆมันมีด่านที่ test กับพวก red zone นั่นแหละสมัยนี้ก็ต้อง test กับ red zone อย่างเดียวนะอันนี้ก็มาให้ดู การเคลียร์ mission นะครับแล้วก็ให้เห็น damage คร่าวๆว่ามันวิ่งได้สวยจริงๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ครั้งแรกในการเล่นนะครับต้องบอกเลยครั้งแรกในการเล่นนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครสีฟ้าที่ ID บางคนแม่งก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วอย่างเช่นผมเนี่ยมันเพิ่มทำให้ทีมนี้ทีมตัวร้ายสีฟ้ามันเก่งเข้าไปอีก นะฮะดูดิตัวร้ายสีฟ้าผมไม่มีแต่ตัวกวกได้13 EZA มาผมว่าโอเคเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเคลียร์ mission นะครับแล้วก็มา test 13เล็กๆน้อยๆดูนะครับประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนนี้สวัสดีครับผม